โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะ
ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีนางไพเราะกาญจนสิงห์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูร่วมให้การต้อนรับ ผู้ปกครองนักเรียน ด้วยทางโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีโดยฝ่ายบริหารงานทั่วไป งานความสัมพันธ์ชุมชนได้จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา โดยมีการจัดแบ่งการประชุมผู้ปกครองนักเรียนออกเป็นแต่ละระดับชั้นเรียน ชั้นเรียนละประมาณชั่วโมงครึ่ง อันเนื่องมาจากการเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จากสภาพปัจจุบันการจัดการศึกษาโดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และนักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองได้ทดลองปฏิบัติจริง ได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรงในการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นต้องเกิดจากความร่วมมือกันทั้งทางบ้านและโรงเรียน ในการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ทางฝ่ายบริหารงานทั่วไป งานสัมพันธ์ชุมชนได้เล็งเห็นความสำคัญ ต่อความร่วมมือกันระหว่างบ้านและโรงเรียน ให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นคนเก่งดี และมีความสุขในการเรียนรู้ โดยการจัดการประชุมครั้งนี้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านและโรงเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และวางแผนร่วมกับทางโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานของตน และเพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนโยบายของผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดและของโรงเรียน